ดีคุณ
ให้ตกใจกันให้เราบินไปด้วยนะบ๊ายบาย
อ่า ขอบคุณค่ะเห็นไหมเขาจะพูดไปแล้วอ่ะน้องเพชรพูดสิลูก
จะรีวิวขายอะไร
เพชรพูดยังไงพูดหน่อยพูดเหมือนพี่พลอยเมื่อกี้นี่
ขอเสียงหน่อยค่ะ
เก่งไหมค่ะ
วาย ไม่น้องเพชรต้องบอกว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเพชรน้องพลอยด้วยนะคะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอลูก
ต้องบอกว่ายังไง
ไม่ได้เดียวโดดตามให้เราเพแดงด้วยนะบ๊ายบาย
อ๋ออย่างนี้เหรอ
แล้วเพชรว่าไง
อุ้เจ้าฟังออกบ่ข่อยฟัง
ไม่รู้
เพชรว่าไง
บอก
จะไปดูโอ้
อย่าลืมกดอย่าลืมอย่าลืมกดติดตามน้องเพชรน้องพลอยด้วย
นี่ไงแม่ดุนอีกแล้ว
เออ
นะคะ
อีกคนนึงจะเป็นคนพูดอีกคนนึงจะปฏิบัตินะคะเด็กหน่อยสองคนเนี่ย
อื ม
โอ้ยอย่าคนของแม่
เพราะว่าเพลงหนึ่งถ้า
ของแม่มากิ
นี่ไ
คนหนึ่ง
น
ง
ไม่ได้ท่อนหนึ่งอีกคนหนึ่งจะ
แม่
เพลง
ได้ เขาจะช่วยกันสองคนเนี่ย
ใครจะร้องเพลงให้ฟัง
เพราะว่าเขาเกิดมาคู่กันค่ะพี่น้อง เวลาแม่
ขึ้นมา
พาร้องเพลงสิ
เพลงอะไรนะ
อีกคนหนึ่งได้ท่อนหนึ่งคนหนึ่งได้ท่อนหนึ่ง
เพลงชีเสิร์ฟอ๋ออ่ะอ่ะเพลง
พี่พรสบายดีเด้อ
จะร้องเพลงอะไรเพลงชีเสิร์ฟเหรอ
พี่พรสหรัฐ
อ่ะร้องให้ฟังหน่อย
อันหนึ่งเป็นอันหนึ่งอันหนึ่งพี่พรอันหนึ่งเอี้ยพ้รเมื่อกี้นี่เอี้ยพร
มีเถิบอีกแล้ว ปัดให้มีนำเต็มใช้ทำแผลเต็มใช้แต่ใจ
ให้นาง
มันเป็น
มีสอง
มาเล
แต่ด
พร
ี
เมื่อเช้าเล่นน้ำตอนนี้เล่นอะไรน่ารักจริงๆใช่ค่ะ
อยากกินแบบนี้ นะเช
ตอนนี้ก็จะอยู่กับคุณครูแตนกับคุณครูเหมียวนะคะ
เซ
จะสอนหลายๆอย่าง
สร้างตำนาน
ที่เธอ
อื
อ่า
ด้วยมา
ม
เห็นไหม
มองมองกับเธอที่
อ่ะ
ออแต่มากับเราไม่ กับดาวมันตาแค่เธอคอยไป ไม่ได้สักเอาไว้
เก่งมาก
ขาลามตุ๊ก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 ขาขาลามตุ๊ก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 ขาขาลาม
เออเจ็บ มือ ไม่ตุกมือ
ป่ามานี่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 ป่านานี่นี่นี่
บาร์บี้บาร์บี้ชัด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 
Baby
baby shark ใช่ไหมคะ ไป
ใช่
Baby Shark
เออใช่โอ้ย
อ่ะเพลงอะไรอีกเพลงอะไรอีกคะ
เพลงอะไรอีกคะ
เกมที่ถูก
อาชีเสิร์ฟอีกแล้วเหรอ
ร้องพี่เสิร์ฟอ้าวอ้าว
อ่ะอ่ะอี
เจ
เอาร้อง
กรอบ
อีเถิบเอกเล็กเล็ก
ร้องยังไงแม่แม่ร้องไงขึ้นแรกอ่ะ
ช่วยหน่อย
เล็กเล็กเล็ก
ช่วยหน่อยค่ะ
เออ
จุด
ชี
รถจีปัง
นั่นไง ตึกตึงตึง
น้องโป๊
ตึงตึกตึกตึกตึงตึง ตึกตึงตึง
แม่ เดี๋ยวทำให้ดูนะเดี๋ยว
เออทำให้ยายดูเหรอทำให้ยายดูนะคะ
ถามแม่ทำกำกำแม่นะ
Baby Shark iPad
ทำแม่กันนะ
ค่ะค่ะทำแม่ก่อนนะ อืมเอา
ว้าว
อันนี้งูอะไรเนี่ย
ว้าว
อันนี้งูอะไร
อ่ะต้นคริสต์มาสเอาสีแดง
อนาคอนด้าใครเนี่ย
ต้นคริสต์มาสเอาสีแดงนะคะสีอะไรนะ
ฮะ
สีชมพู
อันนี้สีชมพู
สี
ทำแหวนให้
ตัวนี้สีแดง
เสียง สีสีแดงเว
อ่าสีแดง้ เอาเพลงอะไรอีกคะ
เอาเพลง
เพลงอะไรอีก
สวย
สวย จะมี
ยายได้แล้ว
อีกไหม
อันนี้อะไรลูก
อ่า
อ้วนตรงไหนสวยไหมขอบ้
แหวนแหวน
อ่า
า
ไม่ได้
น้องดักเป็นคนสวย
อ่า
อ่า
เป็นคนสวยมาก
ไม่ออก อ่า
อย่าว่ามันหนักเลย หนังใน
เอ
โอ
อ
้
ร่างรอ
จังแมน
เหมือนคน
เป็นน้ำ
มัน
งาม
ดอก
อ่ะ
เป็นน้ำดอกรอ
เนาะเนาะเนาะ
รอ รอรอ
เอ
โอ้
อปรบมือให้หน่อย
ย โอ้ยปรบมือให้หน่อย
มือให้น้องเพชรด้วย
นักเรียนเก่งจังเลยวันนี้นักเรียนเก่งจังเลยโอ้จบเพลงเลยเว้ย
ได้วิชาศิลปะมีทั้งการร้องแล้วก็การรำแล้วก็การ
เออ ได้เพลงอะไรอีก
อ่า
เพลง
ฝึก
เพลงอะไรอีก
เต่าเต่าเต่า
ทำ
เอาเต่า
เต่ามันมี
เต่าเต่าทะคะ อาเจงมันนะทำทำโลอบอบอบจะทำโลอบอบอบ
เออ
เห็นไหมหลานไม่ยี่แตนมันนี่เป็นนังซี่ละเต่ามันสิห้องอบอบ
อืม
เออ
เหลือเพลงอะไรอีกคะ
เพลง
ช้างล่ะคะลูก
เพลงอะไรอีกป้ายังไม่ได้ฟังเลย
ทางทางทาง
อืม
ต้องถอยจะทางหรือเปล่าถ้าบังมาตัวไว้บากหัวตาอาบน้ำเงินนั่นนี้ใส่ตาเงิน
อ่า อย่าตายง่วงว่ะ
นะ
หู
อันนี้ทางตาอาบน้ำมองทาง
หาง
เออ
ทางทางทางนั่นเคยจีทางหรือเปล่า
อืม
ต้องลำตัวไว้บากกระดาวจับมันเลยโอ้
อืม
ย
โอ้ย
โอ้ย
เรากระทงให้แม่หน่อย
ลอยกระทงกันได้เจอคุณน้องแก้วออกมาแล้วมงแล้วมงลอยกระทงแล้วมงลอยกระทงแล้วมงกระทงหาราถูกใจ
อยู่ใจใจเฮ้ย
แล้วก็ถุงหาราถูกใจ
ได้
เอ๊
เฮ้
ปรบมือ